คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รอเม็ดเดียวลาวนะคะมาแล้วเนาะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนเนาะผลรางวัลนะคะหนึ่งหนึ่งแปดเนาะแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเลขแปดเนาะเราเข้านะคะหนึ่งแปดค่ะเป็นตัวกลับนะคะ เป็นตัวที่ต้องเน้นด้วยต้องถึงได้บอกว่าอย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะส่วนศูนย์หนึ่งไม่เข้านะคะเพื่อนๆถือว่าปังสุดๆไปเลยเนาะนะคะเราเข้าเนาะเจาะเลขแปดเข้าหนึ่งแปดนะคะ มาต่อกันที่ เม็ดเดียวลาวพัฒนาวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเพื่อนๆต้อมจะให้ที่เลข เก้านะคะ มีเก้าศูนย์นะคะเพื่อนๆเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้านะคะ เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เก้าแปดแปดเก้าและตัวสุดท้ายเก้าเก้านะคะเพื่อนๆเนาะต้อมจะเน้นให้ทุกท่านสี่ชุดนะคะสำหรับลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้าและเลขเบิ้ลค่ะเก้าเก้านะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เนาะอย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับ ต้อมขออวยพรค่ะเพื่อนๆให้ทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของต้อมทุกท่านพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวถ้าชอบฝากกดไลค์ถูกใจฝากกดแชร์ให้ช่องต้อมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย